การแกะสลักผักและผลไม้ เป็นศิลปะที่นับเป็นมรดกอันล้ำค่าที่ตกทอดกันมาแต่โบราณ เป็นงานประดิษฐ์ที่มีความละเอียดอ่อนที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว มีใจรักและความละเอียดอ่อน ต้องใช้ความพยายามในการฝึกฝน ผักและผลไม้ที่สามารถนำมาแกะสลักได้ มีมากมายหลายชนิด ที่ใกล้ตัวเรา เช่น ฟักทอง ฝรั่ง แครอท มะม่วง แคนตาลูป แตงโม มะเขือเทศ แอปเปิ้ล และอื่นๆอีกมากมาย หลักในการแกะสลักผักและผลไม้ 1. ต้องเลือกผักและผลไม้ที่มีความสดใหม่ ไม่เหี่ยวช้ำ ไม่มีรอยแมลงกัดแทะ 2. ล้างให้สะอาด ซับน้ำให้แห้ง 3. มีดต้องคม เป็นมีดสแตนเลส มีด้ามที่แข็งแรง 4. การแกะสลักไม่ต้องแช่น้ำนาน ควรจะผ่านน้ำเย็นเป็นบางครั้ง ถ้ากรณีที่แกะสลักต้องใช้เวลานาน 5. เลือกแบบให้เหมาะสมกับการจัดตกแต่ง เช่น ถ้าแกะสลักทั้งผล ก็ใช้ตกแต่งบนโต๊ะอาหาร ถ้าแกะสลักเป็นใบไม้หรือดอกไม้ ควรตกแต่งในจานอาหาร 6. ผลไม้ที่นำมาแกะสลักต้องไม่สุกมาก เพราะถ้าสุกมากจะทำให้แกะสลักยากและช้ำ 7. การแกะสลักผักและผลไม้ต้องเบามือและระมัดระวังไม่ให้ผักและผลไม้ช้ำ 8. แกะสลักผักและผลไม้เสร็จแล้ว ควรใส่ภาชนะปิดสนิทเข้าตู้เย็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะสลักผักและผลไม้ 1. มีดแกะสลัก 2. มีดปอก 3. มีดหั่น 4. ถาด 5. เขียง 6. ภาชนะสำหรับใส่น้ำ 7. ผ้าเช็ดมือ และต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการแกะสลักดอกรักเร่จากแครอท ขั้นตอนที่ 1 เลือกแครอทผลสวยเรียวยาวไม่ช้ำ ขั้นตอนที่ 2 ล้างแครอทให้สะอาด ปอกเปลือกเกลาให้ได้รูปทรง ยาวเรียวตามลักษณะหัวแครอท ขั้นตอนที่ 3 ใช้ปลายมีดแบ่งด้านขั้วเป็น8แฉกเท่าๆกัน ขั้นตอนที่ 4 ใช้ปลายมีดเจียนด้านหัวแครอทให้เป็นกลีบ มนเล็กน้อย ตามแฉกที่แบ่งไว้8แฉกเท่าๆกัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมในรอบที่ 1 เพื่อทำเป็นกลีบ ขั้นตอนที่ 5 ใช้ปลายมีดคว้านเนื้อแครอทข้างๆของแต่ละกลีบออกในรอบแถวแรก ขั้นตอนที่ 6 ใช้ปลายมีดเซาะเอาเนื้อข้างในของแต่ละกลีบออกเล็กน้อยให้เป็นร่อง เพื่อเน้นกลีบให้ชัดขึ้นเป็นแถวแรก แถวที่ 2 ทำเช่นเดียวกันกับแถวแรก แต่สับหว่างกับกลีบชั้นแรก ทำเช่นเดียวกันจนหมดหัว แล้วนำไปล้างน้ำเย็น และนี่คือตัวอย่างงานแกะสลักผักและผลไม้ที่สวยงามตามลวดลายต่างๆ